ผมสวัสดีครับครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับลุงเด่นมาแอ่วเจียงใหม่นะครับก็เลยจะแวะพามาชิมนะครับยังไม่เคยชิมผมว่ารสชาติจะเป็นประมาณไหนนะครับก๋วยเตี๋ยวผีบอก <laughs> ครับ ออกจาก พืชสวนโลก หรือว่าวัดดอยคำครับมาประมาณสัก200 เมตรนะครับก็จะเจอป้ายนะครับก๋วยเตี๋ยวผีบอก ลองเข้ามาดูข้างในครับว่ารสชาติหน้าตามันจะเป็นจะไดเนาะเดี๋ยวรอติดตามครับ เข้ามาดูในครัวครับแป๊บหนึ่งมันอะไรเป็นไฮไลท์ของงานของร้านนี้ครับ
อะไรนะคะ
เมนูเด่นของร้านนี้ที่ว่าก๋วยเตี๋ยวผีบอกเนี่ย <laughs> มันเป็นเมนูไหน
เป็นต้มยำค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ
ใช่ค่ะต้มยำซี่โครงค่ะ
โอ้นี่ครับ ต้มยำซี่โครงอ๋อ อันนี้อะไรครับนี่ต้มยำซี่โครงกันเหรอครับ
อันนี้เป็นคุกกี้เบคอนค่ะ
คุกคิกหมูกรอบ ของผมเอาที่ว่าเป็นไฮไลท์ของงานนั่นนะของร้านนี่นะครับว่าพิเศษเลย แวะมาชิมดูครับ
นะคะ
ครับผม เดี๋ยวเราติดตามดูหน้าตาของมันครับ ครับในร้านนี้มันก็มีน้ำผลไม้แล้วก็มีผักฟรีนะครับเนี่ย ผักสดน้ำเปล่าฟรีครับเดี๋ยวโรงเรียนตักรอชมหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวเขาครับ ครับผมมานะครับนี่ครับหน้าตาของก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูกระดูกอ่อนนะครับสูตรผีบอกครับ เนื้อเอ็นแบบตุ๋นไม่ยังแบบสุดยอดเลยครับ น้ำซุปนี่ครับ ก็ตุ๋นไว้ยังก็ถือว่าเอ็นแก้วนะเอ็นแก้วหมูครับน้ำซุป เป็นต้มยำนะมีมะนาวคนตัวลองดูน้ำซุปมันครับ ถึงเวลาชิมมันดูเลยครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะครับ ผมมาถึงเวลาลองชิมดูอาจจะมืดนิดนึงเพราะผมอยู่ใน โดมร้านครับ ชิมดูน้ำมันก่อน เขาใส่ถั่วด้วยนะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำนะครับ รสชาติ ก็ถือว่าโออยู่นะ ถือว่าโออยู่นะครับ แต่ว่าต้องชิมนี่ไฮไลท์ของงานกระดูก เอ็นตุ๋น ผัดตุ๋นดีมากเลยครับ มันเป็นกระดูกอ่อนนะ เปื่อยขนาดไหนลองชิมดู ละลายในปาก สูตรผีบอก คือโอ้โหนะเดี๋ยวเติมน้ำส้มนิดนึง พริกนิดนึง ครับ แค่นี้แหละครับอร่อยแล้วครับ เติมผักสด ผักสดหน่อยหนึ่ง แต่ว่าหมูตุ๋นนี่แบบตุ๋นเปื่อยดีขนาดครับ ตุ๋นเปื่อยได้ใจเลย เขามีใบโหระพา จริงๆต้องกินกับน้ำตกเนาะไอ้ใบโหระพาครับ ลุงเด่นมาเชียงใหม่คืนเดียว อาจจะไม่ได้ตักกับ FC หลายๆท่านนะครับ ไอ้บอยเมืองละปูนเนาะ ไทยนี่หลายๆคนไม่ได้ตักเข้ามาเพราะว่าผมก็มาธุระครับ มากับกลับเลย ชิมดูก่อน ไอ้มนเนาะมนชัย ชิมนะครับ โอเคครับ โดนสบายโหระพาเนี่ยอร่อยครับ มาต่างจังหวัดครับรถไกลๆนี่มาดี กินข้าวเหนียวหรือว่าพวกนี้มันจะทำให้ง่วงนอน ที่ไปวัด ดอยคำหลวงพ่อทันใจครับ มันมืดๆเนาะ แต่ว่ากระดูกตุ๋นเนี่ยอร่อยมากครับ รสชาติ ได้ได้ ทำไมมันมืดเนาะ กระดูกตุ๋นนี่ แบบว่าละลายในปากเลยครับ กระดูกตุ๋นสุดยอด เวลากินเข้าไปละลายในปากนะครับ ตุ๋นสุดยอด ตุ๋นแบบข้ามคืนมันถึงได้รสชาติแบบนี้ครับ เอ็นกระดูกเอ็นนี่สุดยอดครับ พอออกจากวัดดอยคำมา ประมาณ200 เมตรก็จะเจอครับอยู่ฝั่งเดียวกันที่เรามาฝั่งซ้ายมือเลย ก๋วยเตี๋ยวผีบอก
ห้ามน้องสาว
5 ดาวโรงเรียนให้4 ดาว 4 ดาวกว่าได้
ช่วยอะไร
ตัวพันครับ
อย่างเดียวที่ผมทำได้ตอนคือล่าตัว
แต่ว่าคุณไม่ใช่ตำรวจนะคะ สองหัวใจนี้เพื่อเธอ
เพราะว่าเมื่อคืนออกจากโรงแรมมากินข้าวที่โรงแรมรอบ กินทั้งโอวัลตินกินทั้งเครื่องดื่ม
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย พาราแท็บบรรเทาปวดลดไข้ในตัวยาพาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม อ่านคำเตือนฉลากก่อนใช้ยา โดยบริษัทไทยจำกัด เย็นเย็นน้ำสมุนไพรอกเลี้ยงจากอิชิตัน บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
กลับมาติดตามเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์นะครับ มาดูคดีดีเจเชาเชาครับขับรถชนมอเตอร์ไซค์จนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายที่วัดบึงทองหลางนะครับมีพิธีฌาปนกิจศพของผู้เสียชีวิตก็คือนายจิรชาติองอาจครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้านะครับบรรดาญาติพี่น้องมาร่วมกันประมาณ 50 คนสื่อมวลชนก็ให้ความสนใจครับดีเจเชาเชาไม่ได้มาครับแต่ว่าส่งตัวแทนมาก็คือนางสาวพัชรินทร์พรานลักษณ์อายุ 30 ปีบอกว่ามาเป็นตัวแทนที่มาร่วมงานฌาปนกิจศพแต่ว่ามาจากมาร่วมกับมารดาของผู้เสียชีวิตด้วยส่วนสาเหตุที่ดีเจเชาเชามาไม่ได้เพราะว่าติดภารกิจ
อร่อยอร่อย
นี้เนี่ยก็ตัดสินใจที่จะฝากพูดคุยตกลงกันเรื่องของการดูแลต่างๆโดยมาร่วมพิธีการด้วยนะครับคุณแม่เองก็ การทำงานแต่ว่า แล้วก็มีขั้นตอนเรื่องของการสกัดไปได้ง่าย
นอกจากก๋วยเตี๋ยวเขามีก็
ส่วนทางคดีครับพนักงานสอบสวนของสน.
เขามีอาหารตามสั่ง
ของ
ข้าวคลุกกะปิ
แม่นะครับกับคุณพ่อที่เติมเพื่อจะหาข้อมูลเกี่ยวกับกลุ่มวัยรุ่นของผู้ตายที่อยู่ในวันเกิดเหตุ
ผัดกะเพราเนี่ย
เบื้องต้นเนี่ยจากข้อมูลพบว่ามีวัยรุ่นอยู่ตรงนั้นประมาณ 5 คนครับก็จะออกหมายเรียกทั้งหมดมาสอบปากคำในฐานะพยานนะครับเบื้องต้นเนี่ยทราบแล้วว่ามี1คนอายุเกิน 18 ปีสำหรับอีก1คนเป็นเยาวชนครับก็จะต้องมีการประสานสหวิชาชีพเข้ามาร่วมสอบปากคำด้วยน่าจะสามารถดำเนินการได้
หมูตุ๋น
จาก 18 พฤษภาคมนี้เพื่อหาเรื่องราวของวันเกิดเหตุว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่และก็จะนำไปเทียบเคียงกับภาพจากกล้องวงจรปิดที่ชุดสืบได้มาด้วยและก็หาความเป็นไปได้ครับว่าสามารถที่จะมีผู้โยนก้อนหินลงมาใส่กลุ่มผู้ตายได้หรือไม่ตามคำกล่าวอ้างตั้งแต่แรกที่มีการระบุออกมาแบบนั้นนะฮะ
เปื่อยสุดๆได้ใจอยู่ครับ
ที่บอกว่าตั้งแต่คืนวันมาเพราะว่ามีคนโยนก้อนหินลงมาจากสะพานเนี่ยนะคะ
ยอดครับ
ใช่ครับ
ก็จะเปรียบเทียบกับกล้องวงจรปิดว่าภาพในกรณีที่น้องๆไปบอกคุณแม่ของคนที่เป็นผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
ตัวพัน
ส่วนผู้กำกับสน.สายไหมครับพันตำรวจเอกธนกรก็ยอมรับนะครับว่าตำรวจก็จะทำงานอย่างเต็มที่
ผ่านไปผ่านมาเรามาแวะชิมนะครับก๋วยเตี๋ยว ผีบอก
ส่วนสำนวนคดีเนี่ยนอกจากการสอบปากคำพยานทั้งหมดแล้วก็จะสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญและผู้ชำนาญการ
<laughs> ก๋วยเตี๋ยวผีบอกน้ำซุปถือว่าผ่านครับ อร่อยเรียนได้ใจอยู่ ครับ ผ่านไปผ่านมาเรามาแวะชิมนะครับก๋วยเตี๋ยวผีบอกอยู่ใน
โดยเฉพาะข้อมูลจาก รถ ว่าสามารถที่จะบอกอะไรได้มากไปกว่านี้ไหมก่อนเตรียมสรุปสำนวนคดีส่งอัยการสั่งฟ้องในฐานข้อหาขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่
ลุงเด่นไม่แน่ใจว่าอำเภออย่างแต่ว่าออกจากวัดดอยคำมาแป๊บหนึ่งเจอเลยครับขอบคุณเพื่อนครับมาติดตามครับ สุดยอด